สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ ที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายด้วยทำเลที่เชื่อมต่อทุกความต้องการ เพียงไม่เกิน 15 นาทีถึง Central Westville และ The Walk ราชพฤกษ์ครบครันด้วยโรงเรียนนานาชาติ โรงพยาบาล และห้างสรรพสินค้ามากมาย จะเดินทางไปไหนก็ง่ายดาย วันนี้ Home Sweet Home บ้านนี้มีรักขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับที่สุดของความสะดวกสบาย และเป็นส่วนตัวกับโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดพระราม 5 บ้านหลังนี้มาด้วยขนาดที่ดิน 65.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางถึง 245 ตารางเมตร เป็นบ้านหลังมุมที่มีพื้นที่รอบบ้านกว้างขวางพิเศษทำให้คุณสามารถทำมุมพักผ่อนได้ตามใจ ตัวบ้านหันทิศตะวันออกเฉียงเหนือ รับลมดี พร้อมที่จอดรถในร่มถึง 2 คัน ก้าวเข้ามาจะพบกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ ที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ที่มีกระจกรอบด้าน ได้แสงธรรมชาติที่สาดส่องเข้ามาอย่างลงตัว เชื่อมต่อกับโซนทานอาหาร และมีประตูกระจกบานใหญ่สำหรับเปิดออกไปสู่พื้นที่หลังบ้าน และนี่ก็จะเป็นห้องนอนชั้นหนึ่งที่มีกระจกโดยรอบเห็นวิวพื้นที่สวน ห้องนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ ห้องทำงานส่วนตัว หรือจะทำเป็นห้องเลี้ยงเด็กก็ได้ ถัดไปบริเวณข้างบันไดมีห้องเก็บของขนาดพอเหมาะ และยังมีพื้นที่ว่างสำหรับทำเป็นมุมแพนทรีเล็กๆ หรือบาร์กาแฟได้ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่ง สามารถอาบน้ำได้ ต่อมาเป็นห้องครัวที่มีขนาดกำลังดี built-in ตู้เก็บของไว้พร้อมใช้งาน พร้อมเครื่องดูดควันและเตาแก๊ส ครบครันสำหรับเชฟประจำบ้านค่ะ ปิดท้ายชั้นหนึ่งด้วยโซนหลังบ้าน โซนซักล้างอเนกประสงค์ที่มีการปูพื้นและทำหลังคาไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด และเป็นระเบียบเรียบร้อย ขึ้นมาที่ชั้น 2 เราจะพบกับพื้นที่อเนกประสงค์ส่วนกลาง สามารถปรับเป็นห้องพระ หรือห้องทำงานเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ ชั้น 2 ประกอบด้วย 3 ห้องนอน เริ่มต้นที่ Master Bedroom ห้องนอนขนาดใหญ่พิเศษอยู่ฝั่งหน้าบ้าน เพดานสูง โปร่งสบายตา มีพื้นที่มากพอให้ทำ Walk-in Closet ส่วนตัวได้ พร้อมห้องน้ำในตัวที่มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำให้คุณได้ผ่อนคลาย และห้องนอนอีก2ห้องที่เหลือก็มีขนาดกำลังดี ไล่ลำดับกันไป พร้อมรองรับสมาชิกในครอบครัวได้อย่างครบถ้วน บางกอกบูเลอวาร์ดพระราม 5 เหมาะสำหรับทุกครอบครัวใหญ่ ที่มองหาความสะดวกสบายในการเดินทางไปราชพฤกษ์และทำเลใกล้โรงเรียนชั้นนำมากมาย สนใจบ้านเดี่ยวหลังมุม ทำเลดี พื้นที่เยอะพร้อมเข้าอยู่หลังนี้ อย่ารอช้า ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Home Sweet Home บ้านนี้มีรัก ได้ตามช่องทางติดต่อที่เราให้ไว้ท้ายคลิป และใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ